แต่ว่าหม้องไหนเคยออกแล้วบ่ออกเดะ
เอิดพี่น้อง เบิ่งดู พี่น้อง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  มาเบิ่งซอยข่อยดู บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อพี่น้อง บ่เป็นข่อยไปหาดอกว่า อืมน้องข่อยเราไปหาเบิ่งดูพี่น้องเอามาปั่นกัน ผู้ละเครื่องว่าซั่น จะเบิ่งดูแม่นอีหยังนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก ไกลไปไกลมาซุมื้อข่อยก็บ่เห็นจักเทื่อเราตาดีก็ข่อยเบิ่งดูพี่น้อง สองโลได้บ่นี่ เห็นสาพุ่นเนาะดอกบานหมด ปันกันปันกันพี่น้อง ทำความสะอาดก่อน ผู้ละเครื่องพี่น้องสองโลพุ่นละข่อยว่านี่สองโล สองโลสองโลพี่น้อง เดี๋ยว แบ่งแบ่งแบ่งพี่น้องแบ่ง เห็นซาโพด บานหมด กำลังออกรัวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นเขาปลาได้ปนหนึ่ง ปั่นกันผู้ละปนแต่ว่าดอกงาม เอาไปนี่ผู้ละเครื่องแล้ว
แล้วไฟอยู่ไสวะ
เครื่องยังพี่น้องเครื่องแล้วเนาะนี่เอาให้เล่าหลายก็ข่อย ก็เป็นคนหา ยามเก่าแล้วยามยามยามบัดนี้เดี๋ยวสิไปจอบบัดนี้พี่น้อง ได้แกงแล้วพี่น้องได้แกงแล้วได้แกงแล้วมื้อนี้ แกงแล้ว เดี๋ยวไปหาผักติ๋วก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาแกงไส้เนี่ยซดน้ำแซ่บๆพี่น้อง